สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทค่ะร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดชัยนาทและบริษัทโอท็อปทราเดอร์จำกัดสนับสนุนการใส่ผ้าไทยเพื่อประชาสัมพันธ์ผ้าลายพระราชทานผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีให้เป็นที่รู้จักติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่พระราชทานลายแบบผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ผ่านกรมการพัฒนาชุมชน และยังพระราชทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิค สามารถนำไปใช้ทอผ้า ผลิตผ้าได้ทุกสีทุกเทคนิค ตลอดทั้งสามารถนำไปเป็นต้นแบบ และพัฒนาต่อยอดไปสู่เครื่องแต่งกายเครื่องประดับ ตามวิถีเอกลักษณ์ประจำถิ่น เพื่อหารายได้กลับสู่ชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาท ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดชัยนาท และบริษัทโอท็อปเทรดเดอร์จำกัด จัดนิทรรศการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ้าลายพระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี เพื่อดำเนินการตามมาตรการส่งเสริม และสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ้าลายพระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และผ้าพื้นเมืองจังหวัดชัยนาท รวมทั้งสนับสนุนและพัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการกลุ่มทอผ้า ได้เรียนรู้ทักษะด้านการบริหารจัดการและการตลาด
หลังจากที่กลุ่มทอผ้าของอำเภอเนินขามนะครับได้รับพระราชทานผ้าลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีแล้วนะครับเรานำไปต่อยอดยังไงกันบ้างนะครับสำหรับกลุ่มทอผ้าในอำเภอเนินขามนะครับมีเทคนิคในการทอผ้าเนี่ยหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับบางกลุ่มก็นำไปเป็นลายจกครับลายขอเจ้าฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นลายปักลายขอเจ้าฟ้านะครับหลากหลายลวดลายนะครับที่เกิดจากแรงบันดาลใจจากขอพระราชทานลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับ
โอกาสนี้นายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ขอเชิญชวนทุกภาคส่วน ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ผ้าทอลายพระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และผ้าพื้นเมืองจังหวัดชัยนาท รวมทั้งการส่งเสริมและสนับสนุน การใช้และสวมใส่ผ้าไทย สัปดาห์ละสองวันคือ วันอังคาร สวมใส่ผ้าไทยของจังหวัดชัยนาทและวันพฤหัสบดี สวมใส่ผ้าลายพระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี เพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่ในจังหวัดชัยนาท และเป็นการสร้างรายได้กลับสู่สังคม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยนาท รายงาน